ผลจับฉลากชิงแชมป์เอเชียU23 ปีนะครับก็ออกมาแล้วไทยก็ชนเสือเหลือง 3 ปีติดกันเลยนะครับส่วนก้าวต่อไปของปรเมศจะอยู่ที่ไทยหรือว่าไปเจลีกทางทีมอาเซียนออลสตาร์ก็ชนะแมนยู 1-0 ส่วนโค้ชคิมซังซิกก็พูดหลังเกมประมาณนี้ ส่วนทางด้านลูคัสทีมเนื้อหอมมี 5 สโมสรจากบราซิลตามจีบอยู่ตอนนี้ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับเราจะมาพูดถึงลูคัสคริสปิมนะครับโดยหลังที่เจ้าตัวพาบุรีรัมย์นะครับคว้าแชมป์ทั้งไทยลีกช้อปปี้คัพแล้วก็ทางช้าง FA คัพเนี่ยครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เป็นที่เตะตาเตะใจหลายๆสโมสรของอาเซียน แล้วก็ทางลีกบ้านเกิดด้วยนะครับโดยมีรายงานนะครับว่ามี 5 ทีมของลีกบราซิลสนใจเจ้าตัวนะครับสื่อบราซิลเผยนะครับลูคัสคริสปิมเนื้อหอมได้รับความสนใจจาก 5 ทีมลีกบ้านเกิดนะครับทางสื่อของบราซิลนะครับก็มีรายงานว่าทางลูคัสคริสปิมนะครับจอมทัพตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้รับความสนใจจาก 5 สโมสรในลีกบราซิล อยากได้ตัวนะครับไปร่วมทัพดาวเตะเลือดแซมบ้านะครับวัย 30 ปีมันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะเนาะมันก็กลางๆ แต่ว่าอยู่ที่ร่างกายของเจ้าตัวนั่นแหละโดยเจ้าตัวนะครับตอนนี้อายุ 30 ปีย้ายจากฟอร์ตาเลซ่านะครับทีมในลีกบ้านเกิดมาค้าแข้งในถิ่นช้างอารีนาในช่วงเลก 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะระเบิดฟอร์มนะครับในฤดูกาลนี้ลงเล่นให้ทีมไปถึง 50 นัดยิงไป 15 ประตูกับ8แอสซิสต์มีส่วนร่วมพาคว้าชัยนะครับ3แชมป์ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกช้อปปี้คัพแล้วก็ FA คัพโดยยังมีลุ้นทุกรายการในฤดูกาลนี้ ส่วนถ้วยสุดท้ายก็จะเป็นลีกคัพที่จะชิงกับลำพูนวอริเออร์ในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้สำหรับ 5 สโมสรในลีกบราซิลที่สนใจลูคัสคริสปิมก็ได้แก่วาสโกดากามาสปอร์ตอาตเลติโกพารานันเซ่เอสปอร์ตคลับวิกตอเรียแล้วก็จิมิโออาเซียนออลสตาร์นะครับก็เฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0 ในศึกฟุตบอลนัดพิเศษอาเซียนออลสตาร์ลงเตะเกมอุ่นเครื่องในนัดพิเศษเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชื่อดังจากประเทศอังกฤษนะครับจากลีกพรีเมียร์ลีกลงเตะฟุตบอลนัดพิเศษกับทีมออลสตาร์อาเซียนเมื่อวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่บูจิการิวประเทศมาเลเซีย โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอาเซียนออลสตาร์ที่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไป1-0 จากประตูชัยของหม่องมองลวินในนาทีที่ 71 นักเตะชาวเมียนมาจากสโมสรลำพูนวอริเออร์ที่เล่นอยู่ในไทยลีกสำหรับเกมนี้มี3นักเตะไทยประกอบไปด้วยปฏิวัติคำไหมเบนจามินเดวิดวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญได้ลงสนามไปโชว์ผลงานให้กับแฟนๆบอลอาเซียน ซึ่งหลังจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีอุ่นเครื่องนัดพิเศษเกมต่อไปที่ฮ่องกงทางด้านโค้ชทีมซังซิสชื่นชมแข้งอาเซียนรวมตัวซ้อมกันแค่ 2 วันหลังเอาชนะแมนยูเฮดโค้ชทีมออลสตาร์อาเซียนรับเสียดายทีมน่าจะยิงได้เยอะหลังแมตช์อุ่นเครื่องปีศาจแดงทีมซังซิสหัวหน้าผู้ฝึกสอนออลสตาร์อาเซียนเผยหลังทีมสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้1-0 ที่สนามบูกิจาริวในประเทศมาเลเซียในการแข่งขันนัดกระชับมิตรเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมา หลังจบเกมคิมซังซิกได้เผยว่านักเตะดาวเด่นจากอาเซียนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ในการเจอทีมระดับโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามีเวลาซ้อมแค่ 2 วัน แต่ผู้เล่นลงสนามราวกับว่าได้ฝึกซ้อมกันมายาวนานแล้ว อากาศร้อนมากแต่แฟนบอลก็หลั่งไหลเข้ามาในสนามบูจิกาลิวอย่างหนาแน่น พวกเราซาบซึ้งใจมากเสียงกองเชียร์และก็แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีแฟนบอลทั่วโลกนับล้าน ภารกิจการได้เผชิญหน้ากับทีมแบบนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งชัยชนะครั้งนี้ยอดเยี่ยมมากฟอร์มของนักเตะอาเซียน แสดงให้เห็นว่าพวกเรามีศักยภาพที่จะไปเล่นในระดับโลกได้อย่างแท้จริง เรามีโอกาสทำประตูได้มากกว่านี้ในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายประตูจากผู้เล่นเมียนมามีค่ามากจริงๆชัยชนะครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะอาเซียน และตัวผมเองก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักเตะระดับท็อปของภูมิภาคนี้ทางคิมซังซิกก็กล่าวประมาณนี้นะครับชนเสือเหลือง 3 ครั้งติดช้างศึก U23 ร่วมสายกับมาเลเซีย เลบานอน และก็มองโกเลียศึกชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือก สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC จัดพิธีจับสลากบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 รอบคัดเลือกที่สำนักงานใหญ่ AFC กรุงกัวกาลัมเปอร์ ณ ประเทศมาเลเซีย การจับฉลากจะแบ่งเป็น 11 สายและมี 11 ประเทศที่จะได้รับการเลือกให้เป็นเจ้าภาพ ประกอบไปด้วยไทย เวียดนาม กาตาร์ จอร์แดน ทาจิกิสถาน สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ อินโดนีเซีย จีน กัมพูชา เมียนมา และก็กีร์กิสถาน ทีมชาติไทยอยู่ในโถหนึ่งจากการคำนวณผลงาน 3 ครั้งที่ผ่านมา คือปี 2024 คำนวณ 100% ปี 2022 คำนวณ 50% และปี 2020 คำนวณ 25% ซึ่งเป็นผลการจับฉลากทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับมาเลเซีย เลบานอน และก็มองโกเลีย โดยก่อนหน้านี้ทีมชาติไทย U23 ปีลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม พบกับทางมาเลเซียมา 2 ครั้งแล้วในปี 2022 และก็ 2024 โดยผลการจับฉลากทุกกลุ่มก็มีดังนี้ กลุ่ม A จอร์แดน เติร์กมินิสถาน ไชนีสไทเป ภูฏาน กลุ่ม B ญี่ปุ่น คูเวต เมียนมา อัฟกานิสถาน กลุ่ม C เวียดนาม เยเมน สิงคโปร์ บังกลาเทศ กลุ่ม D ออสเตรเลีย ติมอร์เลสเต จีน นอร์เทิร์นมารีนา กลุ่ม E อุซเบกิสถาน ปากีสถาน กลุ่ม E อุซเบกิสถาน ปาเลสไตน์ คีจิกิสถานและก็ศรีลังกา ส่วนกลุ่ม F ก็จะมีไทย มาเลเซีย เลบานอน มองโกเลีย กลุ่ม G อิรัก กัมพูชา โอมาน ปากีสถาน กลุ่ม H กาตาร์ บาเรน อินเดีย บรูไน กลุ่ม I UAE อิหร่าน ฮ่องกง แล้วก็กวม ส่วนกลุ่ม J เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย ลาว แล้วก็มาเก๊า ส่วนกลุ่ม K ทาจิกิสถาน ซีเรีย ฟิลิปปินส์ และก็เนปาล การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 รอบคัดเลือกจะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 1-9 กันยายน 2568 เพื่อคัดเลือกแชมป์กลุ่ม 11 ชาติ และอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 4 ชาติจาก 11 กลุ่ม ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนมกราคม 2569 ต่อไป ส่วนรอบคัดเลือกในรอบนี้นะครับทีมชาติไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ส่วนแมตช์ต่อไปนะครับของทางทีมชาติไทยU23 ปี ก็จะมีแข่งกันวันที่ 4 มิถุนายน 2568 อุ่นเครื่องกับทางฮ่องกง แล้วก็วันที่ 10 มิถุนายน อุ่นเครื่องกับทางสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ U24 เหมือนกันนะครับที่ประเทศไทยทั้ง 2 แมตช์เลย ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดก็จะมี True Vision Now แล้วก็ BG Sport ส่วนบทสัมภาษณ์ของนิชิกายะนะครับโค้ช U23 ของทีมชาติไทยก็มีประมาณนี้นะครับแน่นอนว่าจากผลการจับฉลากชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในปี 2026 รอบคัดเลือกเราต้องเป็นเป้าหมายของคู่ต่อสู้ในการเตรียมตัวอย่างแน่นอน เราต้องโฟกัสในทีมของเราในครั้งนี้เราจะได้แข่งในบ้านเรา และก็มีแรงเชียร์จากแฟนบอล ผมจะพยายามไม่ให้แฟนบอลต้องผิดหวัง ข้อดีสำหรับการเล่นในบ้านจะมีแฟนบอลที่คอยให้กำลังใจพวกเรา ซึ่งเราต้องทำให้แฟนบอลมีความสุขในการเชียร์และเราก็ต้องทำให้เต็มที่ทุกการแข่งขันทางนิชิกายะก็ให้สัมภาษณ์ประมาณนี้นะครับสั้นๆเรามาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ดเนาะที่ฟอร์มค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีโอกาสที่จะไปเจลีกเหมือนกันในฤดูกาลหน้า สถานีต่อไปเจลีกนะครับก็คือเจ้าปรเมศอาจวิไลในฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวยิงไป 18 ประตูกับ 8 แอสซิสต์รวมทุกรายการกลายเป็นนักเตะไทยที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดข่าวที่แฟนบอลฮือฮามากที่สุดก็โอกาสที่จะไปเล่นในเจลีกไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างจูบิโลอิวาตะหรือว่าชิมิสึเอสพราวที่มีรายงานว่าให้ความสนใจกับเจ้าตัวแบบจริงจังตอนนี้เหลือแค่รอให้ตลาดซื้อขายนักเตะเจลีกเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 กรกฎาคมแล้วก็ดีลอาจจะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดและสิ่งที่สำคัญคือเมืองทองยูไนเต็ดก็น่าจะพร้อมปล่อยตัวแบบยืมตัวขั้นต่ำ 6 เดือนหรือว่า 1 ปี เพื่อให้เจ้าตัวได้พิสูจน์ฝีเท้าก่อน ซึ่งในเจลีกค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากกว่าไทยลีกหลายเท่า ต้องบอกเลยว่าใครที่ได้ดูเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศที่เมืองทองเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคงเห็นได้เต็มตาว่าปรเมศอาจวิไลไม่ว่าจะเป็นลูกเลื้อย ลูกลาก หรือว่าลูกยิง ไม่ว่าจะเป็นล็อกหรือว่าเบียดประชนปะทะกับต่างชาติไม่มีกลัวแถมยิงไป 2 ประตูอีกต่างหากถึงว่าทีมไม่สามารถที่คว้าแชมป์ได้แต่ปรเมศอาจวิไลค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีในเกมนั้น ตอนนี้เขาเด่นกว่านักเตะต่างชาติในทีมของเมืองทองซะด้วยซ้ำเพราะ 4 นัดหลังสุดทุกรายการยิงไปถึง 7 ประตูตั้งแต่เกมเจอสุโขทัยโคราชราชบุรีจนถึงบุรีรัมย์ปรเมศในวัย 26 ปีถือว่าเป็นช่วงพีคที่สุดของนักฟุตบอลในวัย 26 ปี ซึ่งปรเมศเป็นช่วงที่พีคที่สุดของอาชีพนักฟุตบอลปรเมศก็คือกำลังอยู่ในจุดที่พีคจริงๆ ทั้งสภาพร่างกายจิตใจแล้วก็ความมั่นใจ ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นปี 2022 ถึง 2023 ยิง 6 จ่าย 5 ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ยิง 11 จ่ายไป 10 ประตู แล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมายิงไปถึง 18 ลูกจ่าย 8 แอสซิสต์นี่คือกราฟของปรเมศอาจวิไลแล้วเพื่อนๆคิดยังไงถ้าปรเมศจะไปเจลีกทั้งหมดในคลิปนี้นะครับก็คือเป็นข่าวของฟุตบอลไทยนะครับถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยทุกคนไว้ที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ